ไม่หยังอ่ะ
ย่าง
ไปเอาให้
อุ๋งอิ๋ง
โอ้
กับแก่ก็กินสิ
ลองกินดูว่าอร่อยนะ
เอ
ทุกอย่างเนื้อไก่หมดเลยที่นางกินอ่ะไม่ว่าจะกบไม่ว่าจะนางก็บอกว่าไก่
เคยกินหรอ ปีกกับแก่
เนื้อมันคือ
เอาเคยสิ
เนื้อมันแซ่บเนื้อมันคือปิ้งไก่นี่คือปิ้งมันแหน่
เนื้อมันหอม
เนื้อยัง
ปีกกับแก่
เขาหลอกหนังออก
เนื้อยังเนื้อกับแก่นี่นะ
แซ่บกว่าเนื้อไก่
ปลา
ตับยังเกาะ
ตับหมา
พี่เลีย
เป็นไงลูก
ตับหมาด
กินหอดตับหมาดำ
ำไม่หน่อยก็กินแต่ว่าใหญ่แล้วก็กินแล้วดิ
เต้นหน่อยแล้วจะตัวลอยกินบ่ลูก
เป็นหน่อยๆอีพ่อบอกว่า
มันเป็นสร้างดิ
เป็นสร้างแล้วสิไปใส่เข่าให้
แม่นผู้ใดเป็นสร้าง
ปีกกับแก่
แก่แก่สร้างเอาไว้ที่กิน
แก่สร้างหมาดำแม่บ่แม่นหมาขาว
อ่า
มาดำตาบักโด่วะ
ไม่หยังนะผุดไม่หยังนะผุด
มาหู
โลกมันเป็นเกย์หรือเป็นกระเทย
เป็นเกย์
โลกมันได้ทั้งสองเพศ
เอาข้างนั้นกว่า
มาดามเอามาแต่ใส่มาดามเอามาแต่ใส่
ชุดแหม
นี่หมองเฮากี่ผ่าน
ขาวแหม่
แซ่บปะล่ะแซ่บปะ
แซ่บปะ
เราเราไปตีกอล์ฟกับไอ้พี่มอนเด้เดี๋ยวออกรอบพอกัน
เนี่ยลูกกินก่อน
นั่นเห็นบ่
โอ้นี่ดิพี่น้องครับผู้ใด
เป็นแนมเป็นแนมตามเมื่อกี้
เขาก็บ่ใส่เข้าไปถึงออกไปทางข้างแล้ว
สูงแม่น่ะบ่ฮู้จักบอกว่ามันอยู่สูง
นี่ยัง
บางอย่าง
สูงแม่น่ะ
บ่เคยกินเลยอยู่ทั้งบ้านบ่เคยกินเลย
บ้านเจ้าบ้านเจ้าบ่มีปลา
แซ่บอันพวกนี้บ่ค่อยแซ่บ
เดี๋ยวครับพี่นากำลัง
มันโดนมันเป็นแบบไหน
เมื่อนั้นอยู่บนน่ะเมื่อนั้นน่ะที่ที่ที่หลายๆน่ะผมกินเมื่อตั้งยี่สิบ สามสิบหน่วย
มันจะมีหัวมีข้องมีหยังนะเป็นเครือ
บางทีบ้วนบางอย่างนี่คือน้ำกันใกล้ๆกัน
หืม
อยู่บ้านแต่ว่า
ไอ้ก็บ่เคยกินอยู่บ้านบ่มีคือกันเลยมากินอยู่นี่ล่ะ
พ่อนี่มีอยู่แต่บักอันนี้ล่ะ
แต่เวลาเขาทำงาน
มันจะมีผลไม้ป่า
ใส่แห้งหลายเด้
ต้องใส่แห้ง
โอ้มันสบาย
เบ่งบอกเบ่งบอก
มันสบายแล้ว
เพราะว่าเม็ดมันหลายโหดเขากินลงไปแล้วมันอุดตันเขาก็ต้องเป็นแห้ง
เออ
มันอุดตัน
คุณหมอคุณหมอรับฟังอย่างดีเลย
บวกเอาเลยบ่
เออเออ
โทรศัพท์ไอ้สั่น
กูบ่าวโทรเขาบ่
ว่าต้องหาดิจ้า
เนี่ยหน่วยจังซี่แหละมันสิเปรี้ยวอมหวานหน่อย
เอาไปนี่
ตัว
ๆเด็ก
ส่งมาเซอร์ไพรส์พ่อกันชัยอะไร
นี่แหนงบอกตัดเอง
บอกกับลูก
นี่ยังนั่นพ่อ
แกอีหยังนี่
เอาตัดเองแหม
บอกกับลูกบ่ม่วน
ยังเนี่ยพ่ออ๋อแว่นตาคนแก่
เอฟซีได้ใส่แว่นหาเอฟซีตัดไหน
โอ้
เขาแล้วต้องใส่แว่นตาแบบนี้ล่ะ
มึงเนี่ยเด้อพ่อเจิมให้
โอ้ยเจอเป็นไห้สุดยอดเลย
เฮ้ยหมักยางมันเหนียวเลยเฮ้ยเฮ้ยหมักยาง
อันนี้อ่ะแม่ละวิวันมาละไม่ละห้าร้อยเอาบ่บัด
ตัดลายอันแท้
ลองใส่ดู
อยากแต่นั่ง
ของ
วินแล้ว
ของผู้เฒ่า
วินแล้วสายตายาว
สายตาสั้นบ่
สายตายาวเหรอลูก
คือกันสองอัน
อันหนึ่งเอาไปสอง
คือมั่วแท้
มั่ว
โอ้ยแว่นสายตาสั่นเนาะ
สั้นหรือยาว
มันต้องเข้ากับสายตาของไผของมันน่ะ
เอา
แม่น้อยมีสอง
มีสามร้อยห้าสิบปุ่นละ
ทั้งยาวทั้งสั้นเอาอีนี่แม่น้อยไปตัดแล้ว
สามร้อยห้าสิบ
มาใส่ละคือคุณครูครับ
มันเนี่ยไป
ใส่ละคือคุณครูอีหลีป่ะ
ใส่เอาใส่กรอบลูก
คือยังเด็กเลี้ยนหมอนี่นะใช่ไหม
มั่วเลยได้ผีหมอน
ไปใส่มันเสียนี่มัน
รู้ไหม
มันต้องปรับสภาพสายตา
ว่าคนที่ใส่แว่นเรียนหมอแล้วนะเขาบอกว่าติดเกม
อ๋อแสดงว่านี่รุ่นเก่าใช่ไหม
ใส่ถุงมาลูกใส่ถุงมา
เอาให้ขึ้นเนี่ยอันนี้อ่ะ
เฮ้ยยังล่ะ
แม่ละวิวันห้าร้อยบาท
คนสมัยก่อนนะสายตาจะเสียได้ก็ต่อเมื่ออ่านหนังสือเยอะเกินไป
นี่ล่ะ
ทุกวันนี้ก็คือ
เล่นโทรศัพท์
ไปนะจ้า
มาคุณแม่ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
ได้ตาเอียงไหมล่ะ
ครูหมอนผมอยู่หน้าหนังสือผมต้องใส่แว่นตา อันนี้เรื่องจริง ถ้าหนังสือจริงเลย
แม่มาทั้งพี่แม่
ถ้าถ้าอ่านได้ประมาณครึ่งชั่วโมง
โอ้ยผมแปมไปหาแจ้งนาเถอะ
มันมาขั้นในสองทุ่ม
เจ้าภาพสิว่าใจเงิน
แตงบ่แตงมันกระบอกแตงบ่แตงมันกระบอกเก่าป่านคอย
เอาหนึ่งสองสาม
แปมอ่ะ
เอาจากไหน เอาเอาก่อนเอา
พ่อโจเบ้าขึ้นสะดุ้งมาก
เอาหนึ่งสองสาม
มันสมค่าตัวได้นะลูก
ครับ
เขาให้แจ้งกับไปฟ้าไปแจ้งแน่บ่เป็นว่าหาที่ที่ขึ้นห้าเราไปโบเอาโบเอา
เดียวพูดให้เขาเกินไปรู้อยู่
ตัวเหลืองๆมันเหลืองๆ
เดือนครั้งแรกในชีวิตนี่พี่น้องเลย
ที่ได้ข่าวว่ามันเดียว
นี่ทุกอย่างจังจะมากินจังเสียบ
เดี๋ยวบอกจะได้อะไร
แซ่บแซ่บเท่าไหร่
มันใส่ยี่ห้อนี้ขึ้นอันโหลดใส่อะไรได้ถูกอ่ะ
ได้แน่ก็ได้แน่ละเรา
กินตั้งไหน
เอฟซีเราบอกว่าแง่เด้ไล่แน่บ่ไล่แน่เพิ่นก็เบิ่งคือเขา
เพราะให้ได้ไล่
เอาให้ได้ไล่
ปากโอ้
โอ้อย่าง
เหลือเวลาอีกเจ็ดนาที
จะผลไม้จะใส่กอ
น้ำแม่บอกเวทีไป
วันกินข้าว
ครั้งแรกในชีวิต
เมตรเดียวสามห
น่าจะบอกไป
ใกล้ๆ
ก็ลูกไข่ไก่
ยิงมากินข้าวไปเอา
กินมาแต่บ้าน
บัตรรายวันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
เอาไปเฮ็ดกินกับ
พ่อสิมาบอกอีหลาอยู่เดี๋ยว
แซ่บแซ่บอยากแซ่บ
ให้บอกไปหน่อยก่อน
ท้องให้ลาได้แม่
แม่น้ำยางของแซ่บ
บอพ่อให้พ่อบอกไปหน่อยก่อน
เราต้องลองหาซื้อดูแล้ว
บอกไปหน่อยว่า
พี่ซื้อทองให้
อ่ามือมีงานรับเชิญไอเหมือนเดิม
ได้มือแล้ว
ได้มือแล้วมือมือมือเข้าไปเครื่องในเหมือนเดิมไหมจุดเทียนชัย แล้วก็จะมอบ
โอ้ย
อร่อยมากเลยนะ
แต่จี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จทันหรือไม่ทัน
บางอย่างแต่ว่าภาษากลางไม่รู้ว่าเพื่อน
อีหลาขอปูไว้ว่าอีหลาอยากได้ผ้าอุ้มน้อยๆปูก็เลยเห็นให้ไหม
แต่วันนั้นต้องเราต้องไปจุดเทียนชัยเที่ยง ขอแม่หน่อยก่อนว่าไปได้ไหมเขาเล่นอยู่ใส่อยู่
คือว่าตอนแรกสิ้นเดือนกับต้นเดือน
วันที่เราไปเล่นเครื่องในไหมวันที่สิบเอ็ดเราเล่น
มือนี่จ้ะ
มืออื่นเขาเห็นเขาเล่นอยู่ทาตู้มันบอไม่หน่อยครับไปนอนบ้านบอ
สิบสองพวกหนูไปภูพนมไพรตอนเช้า
วันที่สิบเอ็ดไม่ใช่สิบสองสิบเอ็ดสิบเอ็ดเที่ยง วันที่สิบเราเล่นอยู่ท่าตูม ถ้ากลับไปนอนบ้าน ก็มาหาแกก่อนแล้วค่อยไปเล่นเครื่องในหลวงปู่ศิลาจะมาเป็นประธานในพิธี
แล้วก็สบายเนี่ยล่ะ
เรารับนัดแล้ว
โอ้ยยังดีแล้วก็สบายดิ
เรามาแล้ว วันที่สิบเอ็ดเที่ยงเขาเล่นอยู่เครื่องในเอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับพอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ